สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรแล้วก็ผู้สนใจการเกษตรทุกท่าน ในคลิปนี้เราจะมาดูกิ่งที่เราตัดลงจากต้นหลังจากที่ เราทาบกิ่งแบบตุ้มลอยได้ 30 วันนะครับ แล้วก็คว้านกิ่งอีกประมาณสัก 10 วันครับเราก็ตัดลงมาครับ อันนี้เป็นต้นที่ผมตัดลงมาแล้วได้ประมาณสัก 3 วันนะครับ ซึ่งวิดีโอก่อนหน้านั้นผมก็ สอนวิธีแล้วก็ให้ดูวิธีการคว้านกิ่ง สำหรับกิ่งทาบแบบตุ้มลอยที่ทาบ กับกิ่งฝรั่งพันธุ์ดี จะพามาดูนะครับ อันนี้เป็นกิ่งทาบครับ ผมใช้ตอฝรั่งโอกินาวาในการที่จะ ใช้การทาบกิ่งแบบตุ้มลอยนะครับ เนี่ย ท่านดูรากนะครับ เนี่ย รากก็ไม่ได้เยอะนะครับ เพราะว่าอันนี้ผมไม่ได้ใช้น้ำยาเร่งรากเท่าไหร่นะใช้เฉพาะขุยมะพร้าวครับ ซึ่งท่านสังเกตดูนะครับ ตัวเนี้ย ผมตัดมาได้ประมาณ 3 วันแล้วครับ ถ้า 3 วันแล้วกิ่งไม่เหี่ยว แล้วก็แปลว่า เนี่ย รากของเขานะครับ ซึ่งเป็นต้นตอนี่สามารถที่จะเลี้ยงกิ่งพวกนี้ได้นะครับ ในการทาบกิ่งแบบตุ้มลอยนี่ ผมจะไม่ทาบแบบกิ่งที่มันใหญ่เกินไป เพราะว่าถ้ากิ่งที่มันใหญ่เกินไปนี่ เวลาที่เราตัดลงมาแล้วนี่ กิ่งเขาจะเหี่ยวนะครับ กิ่งเขาจะเหี่ยวเนื่องจากว่า สารอาหารที่นำมาเลี้ยงกิ่งเลี้ยงใบของเขานี่ไม่เพียงพอนะครับ จึงทำให้กิ่งเขาเหี่ยว แล้วก็ใบของเขานี่จะร่วงถ้าเป็นกิ่งใหญ่ครับ แต่ถ้าเป็นกิ่งเล็กแบบนี้ครับ เหมาะสำหรับที่จะทำปลูกเองนะครับ อันนี้ก็เป็น ฝรั่งแดงปาปิยองนะครับ ซึ่งผมทาบกิ่งก็ไม่ค่อยสวยครับ แต่ว่ารับรองได้เลยว่า เวลาที่นำไปปลูกนี้โตดีแน่นอนครับ บางท่านที่เห็นว่าระบบรากพวกนี้นะครับเนี่ย รากพวกนี้มีแค่นิดเดียวทำไมกิ่งฝรั่งถึง ไม่ค่อยเหี่ยวเฉานะครับ ผมก็นำเรียนแบบนี้นะครับว่า รากที่อยู่ในนี้ครับเป็นรากที่ มีเยอะพอสมควรแต่ว่ารากที่โผล่มาด้านนอกให้เห็นเนี่ยอาจจะดูไม่เยอะนะครับ ดังนั้นสังเกตง่ายว่ารากเขาเลี้ยงต้นได้เนี่ย ก็พวกใบพวกลำต้นพวกนี้จะสดชื่นนะครับ หลังจากที่เราตัดลงมาประมาณสัก 2-3 วันแล้วเนี่ยครับ เนี่ยยังสดชื่นอยู่เลย เนี่ย อีกต้นหนึ่งนะครับเนี่ยเป็นระบบรากของอีกต้นหนึ่งครับ ซึ่งผมเอารากมาให้ดูก็ไม่ใช่รากเยอะอะไรมากมายครับ แต่ว่าเขาก็เลี้ยงกิ่งของเขาได้ครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็เป็นฝรั่งแดงปาปิยองเช่นกันครับ ผมก็ตัดมาให้ชมนะครับ ผมก็ทำไว้อยู่หลายสิบกิ่งเหมือนกันครับ สำหรับการทาบกิ่งแบบตุ้มลอย เพื่อใช้ในการปลูกในสวนของผมครับ เนี่ยวิธีการทาบกิ่งแบบตุ้มลอยแบบนี้นะครับ จะสะดวกก็คือว่า เวลาขึ้นทาบเนี่ยเราจะ มีน้ำหนักไม่มากนะครับสำหรับการทาบกิ่งแบบตุ้มลอยเนี่ยน้ำหนักไม่เยอะเท่าการใช้ต้นตอเพาะเมล็ด ซึ่ง ใช้ทั้งถุงในการทาบเนี่ยนะครับ จะมีดินมีส่วนผสมอะไรต่างๆ เวลาขึ้นทาบเนี่ยจะมี น้ำหนักมากกว่าการทับกิ่งแบบตุ้มลอยแบบนี้ครับ ซึ่งการทับกิ่งแบบตุ้มลอยแบบนี้เท่าที่ผมสังเกตดูแล้วก็เก็บข้อมูลมาจากที่ได้ปลูกมาครับ หลังจากที่เราตัดกิ่งลงมาแล้วประมาณ 3 วันนี้ พักต้นอีกประมาณสัก 1 สัปดาห์นี่ครับเราก็สามารถที่จะลงปลูกในแปลงได้เลยนะครับ เนี่ยแบบนี้ครับ แล้วก็มีอัตราการรอดนี่สูงมากครับเมื่อเทียบกับกิ่งตอนแล้วนี่การทาบกิ่งแบบตุ้มลอยนี่อัตราการรอดนี่สูงพอๆกับการ ใช้กิ่งตอนในการปลูกเลยนะครับ การทับกิ่งแบบตุ้มลอยนี่จะมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่า รากของเขานี่เวลาเราตัดต้นตอมาใช้ในการทับกิ่งแบบตุ้มลอยนี่รากของเขาจะไม่มีรากแก้วนะครับมีแค่รากฝอยที่ใช้ในการหากินข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ ตุ้มพวกนี้นะครับจะปลอดจากไส้เดือนฝอยรากปมนะครับเวลาท่านใดที่ทำขายหรือว่าท่านที่ทำปลูกเองนี่ก็แน่ใจได้เลยว่า ไม่มีดินเป็นส่วนผสมในการทับกิ่งแบบตุ้มลอยมีเฉพาะขุยมะพร้าว อย่างเดียวเลยครับอันนี้ก็จะทำให้ปลอดในเรื่องของ ไส้เดือนฝอยรากปมเฉพาะที่อยู่ในถุงนะครับแต่เวลาลงดินแล้วนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งถ้าดินเรามีไส้เดือนฝอยรากปมเนี่ยเราก็ต้องหาตอทนโรคนะครับที่มาใช้ในการทับกิ่งแบบตุ้มลอยจึงจะทำให้ ต้นฝรั่งของเราเนี่ยโตได้ดีแล้วก็สามารถทนทานไส้เดือนฝอยรากปมได้ดีครับ สำหรับท่านใดที่ทำแล้วนะครับ ท่านยังไม่ปลูกท่านก็สามารถที่จะชำลงในกระถางได้เลยนะครับโดยที่การชำเนี่ยเท่าที่ผมเก็บข้อมูลแล้วก็สถิติมาเนี่ยครับการทับกิ่งแบบตุ้มลอยนี่ เวลานำไปชำแล้วเมื่อเทียบกับการชำโดยใช้กิ่งตอนชำเนี่ยครับในถุงสีดำเนี่ยการทับกิ่งแบบตุ้มลอยแบบนี้นะครับอัตราการชำเนี่ยจะมีอัตราการแตกยอดแตกใบได้เร็วกว่ากิ่งตอนครับอันนี้เพราะว่า รากของเขานี่สามารถเลี้ยงต้นได้แล้วนะครับพอเลี้ยงต้นได้นี่เวลาเราชำลงถุงเนี่ยเขาก็สามารถที่จะ แตกกิ่งแตกใบได้เร็วกว่า การชำโดยใช้กิ่งตอนครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็นำผลงานในเรื่องของการทับกิ่งแบบตุ้มลอยมาฝากพี่น้องเกษตรกรแล้วก็เป็นเกร็ดความรู้ มาฝากทุกท่านนะครับสำหรับท่านใดที่จะใช้วิธีการขยายกิ่งฝรั่งแบบทับกิ่งแบบตุ้มลอยแบบนี้ก็เป็นสิ่งที่ น่าสนใจทำง่ายแล้วก็อัตราการอยู่รอดเวลาที่เราปลูกแล้วนี่มีสูงพอสมควรครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ